สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดี ตอนนี้ก็มาเจอกันกับจี้อีกตามเคย รองเท้าก็ไม่ใส่นะคะ อยู่หลังบ้านกับแม่ค่ะ จะทำการย้อมผมนะคะ ย้อมผมจากที่ตัวเองทำสีผมบ่อย แล้วสีทองก็เริ่มออกมาค่ะ ออกมาเกือบจะหมดแล้วนะคะ แต่ทีนี้ด้วยการที่มองไปมันยังไงก็ไม่รู้ มันดูไม่สะอาด มันดูไม่เรียบร้อย ก็เลยจะย้อมเป็นสีน้ำตาล คล้ายๆกับสีดำนั่นแหละค่ะ ไม่ดำมากค่ะ แต่ก็คือแบบออกน้ำตาลน้ำตาลนิดไหม หรือว่าดำไหมไม่รู้นะคะ แต่ซื้อมาเป็นสี dark brown นะคะ ดูก่อนนะคะว่ามันจะออกในประมาณไหนเนาะ หรือว่าต้องย้อมอีกรอบ ไม่อยากทำในบ้านค่ะ กลัวพ่อแกจะเหม็นกลิ่นสี ก็เลยมาทำอยู่ข้างนอกค่ะ เดี๋ยวแม่จะเป็นคนทำให้นะคะ อีจีอ้วนมาก รองเท้าก็ไม่ใส่ คือมาอยู่นี่คือแบบ อื้อหือ อ้วนมากได้ดั่งใจมาก ตอนนี้กำลังผสมสีกันอยู่ แม่จะเป็นคนย้อมนะคะ แม่แกก็ไม่ค่อยสบาย แกแก่แล้วเนาะ โอ้โห สภาพอีจิอ้วนมาก ช่างมันเถอะ มีความสุขก็พอแล้วค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้รองเท้าก็ไม่ใส่เดินไปเดินมานะคะ แต่แล้วแต่แม่ก็นั่งรอไปค่ะ แม่ก็มองค่ะ ตอนนี้คุณแม่กำลังจะลุกขึ้นแล้วนะคะ แกไม่ค่อยสบายด้วย แล้วแกก็แบบเดินไม่ค่อยได้ อีจิก็จับกล้องเรียบร้อยนะคะ เตรียมค่ะ เตรียม หมอนซ้ายหมอนขวาก่อนเก้าอี้จะหงาย คุณแม่ อือหือ คลิปนี้ถามไปว่าเสียงเราหายไปไหน เสียงเราลืมเปิดวอลลุ่มค่ะ ก็เลยต้องมาอัดเสียง คุยกันไม่มีอะไรหรอกค่ะ คุยกันกระจุกกระจิก คุยกันสาสารเพละพัด คุยกันมีแต่ตลกขำๆ แม่เต็มหน้าดิฉันค่ะ อือหือ นี่ค่ะ โอ้โห ทำต่อไปค่ะ ทำสิคะ แม่เราบอกว่า ไม่ชอบให้ทำสีผม แต่ใจหนึ่งแกชอบให้ผมเราดำเหมือนปกตินั่นแหละ แต่ทีนี้ด้วยการที่ว่าเราไปกลับไทย เราไปอยู่ไทยใช่ไหม เราก็เลยทำสีนู่นสีนี่ ทำนู่นนี่นั่น แล้วก็นี่แม่กำลังย้อมให้นะคะ ย้อมให้ต่อไปแกบอกไม่ต้องทำแล้วนะคะ ให้ปล่อยให้เป็นสีธรรมชาติ ฝรั่งเขาชอบคนผมดำเนาะ เขาไม่ชอบให้ใครทำสีอะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะ หัวก็เริ่มล้านแล้วนะคะ เพราะอะไร หงอกก็ขึ้นเยอะ ถอนหงอกออก ตรงกลางก็เริ่มเป็นเส้นเป็นเส้นแล้วนะคะ เล็บก็ยังไม่ได้ไปทำสักที น้องมันก็น่าจะกลับมาแล้วค่ะ โอ้โห แสบลูกตานะคะ ขอบตาดำยิ่งกว่าแพนด้าทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ จังเลยค่ะ ทุกคนถามว่าเป็นแม่จริงๆเหรอไม่ค่ะ แม่เกเป็นแม่บุญธรรมของจินี่แหละค่ะ แกทำทุกอย่างให้จิหมดเลยนะคะ แกเลี้ยงจิมา นี่ทุกคนคะดูกำลังหัวเราะกันค่ะ แกบอกว่า น่าจะย้อมออกสีแดงๆนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทำไปค่ะทำแกเหมือนกับว่าไงแกรักจิมากอะไรเงี้ย แกเป็นห่วงจิมาก แกกลัวว่าแกเป็นอะไรไปจิจะอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย นี่แหละค่ะ กลับไทยแกก็ขอให้กลับมา จิกลับมาเยี่ยมแม่นะคะ เนี่ย กลับมาเสร็จดูสภาพค่ะ แลบลิ้นอีกค่ะ หน้าตาไม่ให้ละ ขนตาก็ไม่ได้ต่อคิ้วเครื่องขมกขมัก ขี้เหร่ยังทำหน้าขี้เหร่อีก โอเคค่ะ ตอนนี้ฟังค่ะ ฟังบอกว่า นางบ่นค่ะบ่นว่าทำทำไมสีผมเนี่ยทำแล้วผมมันเสีย นู่นนี่นั่นอะไรของเขานั่นแหละค่ะ ดูค่ะ ดู แกไม่อยากให้เรากลับไทยค่ะ นางบ่นต่อค่ะ แกอยากให้อยู่นี่จิเลยว่าเธอไปกับฉันไหมล่ะ แกบอกไม่ ก็เลยมีการหัวเราะกันนิดๆหน่อยๆ แกอยู่ไม่ได้หรอกแกร้อน แกบอกประเทศไทยร้อน การอาหารการกินไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย ก็เหมือนเรามาอยู่นี่ กินข้าวแม่อร่อยเหมือนเรากินข้าวอยู่ที่บ้านเราเนาะ นี่ค่ะอ่ะดึงค่ะ ดึง ดึงค่ะ แม่ทำทุกอย่างจริงๆนะคะ ดึงดึงดึง อยู่บ้านนางก็ใส่เสื้อธรรมดาเสื้อเก่าๆของนางนี่แหละ นางออกไปข้างนอกก็อีกอย่างหนึ่งโอเคค่ะ ตอนนี้
Hello, I was just sitting out in the back.
โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ล้างผมแม่เป็นคนล้างให้ นี่ค่ะ ดูเสื้อนะคะ เสื้อเก่า ให้มันเลอะไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป่าเรียบร้อยแล้ว เป่าเสร็จ ก็ออกมาเป็นสีพอใจอยู่นะคะ ภูมิใจมากๆเลย จี้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม ขอบคุณทุกท่านที่กดชมคลิปให้ ขอบคุณทุกท่านที่ทักทายหากัน ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อะไรๆก็แพงไปหมด ก็ทำได้แค่นี้ก็โอเคแล้วค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านที่เข้ามาใน